จากนิยมตัวเดียวเป็น2ตัวแล้วลองดูขยับขยายกันอีก ออกมาเป็น20,000กด F1 นี่ตัวนี้จะเร็วมากพอคุณแตะปั๊บนี่มันจะขยับเลยเพราะว่าอะไรมันละเอียดเนื่องจากจุด01เนี่ยปุ๊บไปแล้วคุณขยับยกแล้วมันไปได้ฮะเพราะนั้นมันจะละเอียดว่าเอาละกด มันเริ่มละเอียดแล้วพอโดนปั๊บมันจะแตะเลยปุ๊บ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 เนื่องจากความต่างนิดนึงมันอ่านได้แล้ว จากเดิมหยาบแล้วไม่ขยับเลยเพราะว่ามันต่างจนมันอ่านไม่เจอไม่เจอ
โอ้
ก็ยังเหมือนเดิม นะฮะ
มาเป็นผีเสื้อเลย
ไปได้ทีนี้ลูกเสียเลยไหมไปเป็น6เลยไหมฮะซึ่งไม่ใช่แล้วหามองลูกไม่ออกแล้วน่าจะว่าไร้แรงที่ละเอียดเกินไป
น่าจะอย่างนั้นนะ
ไม่เหมาะสมกับความคมของงานมันจะออกมาแบบนี้ทันที เราดูไม่ออกก็ลองลดลงมาดูสมมติเมื่อกี้20,000เหลือ 5,000กด
อ่า
F1 ลูกก็จะออกมา ชัดกว่า 2,000 เห็นไหมฮะแต่ก็ไม่เสียเท่ากับตัวก็เด่นน่าจะออกมา 3.12 เห็นไหมฮะนี่คือเกณฑ์ของมันนี่คือวัดหาค่าความคม
สูงไม่ได้
ทีนี้ค่าความคมปั๊บ <coughs> มาดูก่อน นักเรียนงานนี้น่าจะอยู่กลางโต๊ะแต่ดูปลายโต๊ะนอกบนพวกปลายด้านบนจะสายไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูเอาตัวนี้ไปก่อนที่
กด F1 แล้วก็ได้นะ
หนึ่งเป็นการออก ดาว ก็ ถ้าวัดที่โคนมันจะเป็นอะไรวะ
เอาแบบขอช้าง
วัดที่โคนนะ
ไปที่โคน
เออไม่ต้องวัดที่ปลายไง
นี่ดู
จะต่างกันไหม
แต่ต่างกันนิดหน่อย
เออ
ถ้าเกิดมันเอียง
ได้
เยอะมันก็จะต่างกันเยอะ
เออ แล้วทำไมหอยวัดที่โคน
มันก็ไม่ต่าง
นี่งาน
ตรงนี้วะ
หรอกเพราะสูตรมัน
ที่เราคิดว่าอยู่กลางโต๊ะแล้วแต่เนื่องจากไอ้ตัวนี้มันไม่
ตั้งตรง
เราขาม
ได้ฉากมันจะเอียงนิดหน่อย
การแล้ววัดที่โคนเป็นยังไง
ฉะนั้นถ้าเกิดวัดงานมันก็จะ
มันจะต่างกันเหรอ ทำไมต้องวัดที่ปลาย
ต่าง เราก็ต้องใช้ตรงนี้
ฝืนมา
เข้าแบบเข้ากด
ฮะ
เดี๋ยวเขาก็รู้ว่าวัดปลายแล้วมันจะเอียงเข้าไป
คือหมายถึงตรงช่วงบ่ามันอะช่วงบ่าตรงที่บ่ามัน
F
บ่า
เนี่ย บ่าของอันบนอะ
ชิ้นใหญ่นะ
ลดค่าลงมานิดหนึ่ง
เออเออ
ก็ได้
ละเอียดมากยาก
แล้วทำไมเราต้องวัดเฉพาะปลาย
เขาขี้เกียจกดลงแสดงว่า
อืม
เพราะว่า
CXY ไม่ยุ่งแล้ว เพราะที่มันเลื่อนโต๊ะแต่เราจะหมุนโต๊ะเพื่อแก้ความเอียงของงานที่ไม่ได้ฉาบ
เชื่อมกลางได้ เชื่อมกลาง
ก็ได้นะ
ผมจะรับไป
มัน จะไม่หมายมันจะมีคำสั่งว่า อะไรนะ ความร่วมใจได้มั้งใช่ไหม เพราะว่ามันจะอย่างคำสั่งอาจจะใช้แบบก็ได้แบบหมดภาษาไทย มั้งนะ
ถ้าใครจับฉลากให้เครื่องนี้แม่งโคตรสวย
ต้องมาที่
สวยที่สุดอ่ะ ยากอะ
เรื่องอะไรนะคุณ เรื่องสี่คน
ใช้ F2 ช่วย ที่เกียจ แต่จะไม่แต่ CXY ก็ได้แต่ที่ CXY มีตั้งแต่ Z เท่ากับ0ก็คือหมุนจากโต๊ะขึ้นมา50แต่ที่ CXY มันจะไม่ช่วยแล้วเพราะตอนนี้มันจะพลิกไปแล้วเราใช้ LXLY ช่วย
สี่จากใน CNC อ่ะ
อย่าไปหมุนผิดนะฮะหมุนที่สีดำนะครับอย่าไปหมุนที่สีขาว
ต้อง
มันก็จะมี หลักการ มี แรงเกตของมันเนี่ยเราก็ต้องเอาแรงมาตั้งใน CNC เครื่องกลึงนะ เครื่องกลึงไม่เคยใช้สี่จักรใช้แต่สามจักร CNC นะ
งานมันจะได้จุดกลาง
ถ้า
เอาไว้ทำไรอ่ะแรงกดที่งานตัวเนี้ยเรากลึงมายาวๆงานยาวๆ
ที่จาก CNC พี่จะใช้สปริงใช้แบบ สปริง คนละอย่างกัน
เวลาที่เราขึ้นรูปมันจะเกิดแรงกดไปที่ลำตัวของเพลาใช่ไหมครับ
ครับ
ขณะที่แรงกดเพลาก็จะโค้งหนีแรงกด แต่มันก็หมุนกลึงงานก็กลมถูกไหมฮะพอเราเลิกกลึงปั๊บงานก็ดีดกลับพองานดีดกลับถามว่าเพลาตัวนั้นน่ะ หมุนบนโต๊ะระดับแล้วมันนิ่งกลมไหม มันแกว่งไหม เพลาคดไหมเกิด bending ขึ้นไหม ถ้าเกิด bending ขึ้นมาแล้วเกิดอะไรเช่นสมมติเอามาใส่แอร์ มีแบริ่งรองรับอยู่2จุดมีพัดลม2จุดเวลาแบริ่งรองรับปั๊บมันก็นิ่งแต่พอเพลามันโค้งมันแอ่นเวลาปั๊บพัดลมก็จะเกิดการส่ายใช่ไหมใช่เมื่อเกิดการส่ายปั๊บลมที่วิ่งผ่านช่องก็จะเกิดมีลมช่องออกมากออกน้อยออกมากออกน้อยออกมากน้อยใช่ไหมฮะทำให้เกิดเสียงดัง เสียงดังจะเกิดเสียงดังไม่สม่ำเสมอเขาเกิดความรำคาญถ้าเป็นแอร์ นั่นแหละคือต้นเหตุดังนั้นต้องทำยังไงก็ได้เสียงดังและดังให้เท่าเดิมเหมือนกับเราเคยเข้าไปในโรงงาน เข้าไปโรงงานถ้าเกิดเสียงดังเนี่ยถ้าคุณเข้าไปแรกๆคุณจะเกิดความรำคาญแต่อยู่สักพักจะชินไหม แต่ถ้าเสียงดังเบาดังเบาดังเบาอยู่ยังไงคุณก็จะไม่ชินจะเกิดความรู้สึกรำคาญขึ้นมาแทนเสียงดังใช่ไหมใช่ นี่คือหลักการตัวเดียวกันฉะนั้นถ้ามันจะดัง ดังให้นิ่ง หรือก็ไม่ดังเลยแต่ถ้าดังมากเบามากดังมากเบามากเนี่ยจะเกิดความรำคาญกับผู้ใช้ ดังนั้นเกิดจากสาเหตุอะไรเพลาที่มันโก่งก็เป็นสาเหตุ เขาจะมาวัดเพลาว่าเพลาที่โก่งไม่โก่งคำว่าเพลาโก่งก็คือ จุดศูนย์กลางของเพลา วงกลมที่มีจุดศูนย์กลางจุดศูนย์กลางจุดศูนย์กลางจะต้องอยู่บนเส้นตรงเดียวกันใช่ไหมใช่ เพลาถึงจะไม่โก่ง diameter ข้างนอกจะโตจะเล็กไม่สนใจแต่จุดศูนย์กลางวงกลมจะต้องอยู่บนเส้นตรงเดียวกันนั่นคือเพลาจะไม่โก่ง ทีนี้จุดเส้นตรงเกิดจากอะไร เส้นตรงหาได้ไงเส้นตรงเกิดจาก จุด2จุดฉะนั้นคุณต้องหาจุด2จุดก่อนให้เครื่องมันสร้างเส้นตรงหลังจากนั้นก็ดูวงอื่นที่ว่ามันอยู่บนเส้นตรงนั้นไหมถ้ามันอยู่บนเส้นตรงนั้นแสดงว่าเพลาตัวนี้ไม่คด ไอ้ตำแหน่งที่เราจะมาวัดเช่นตำแหน่งนั้นวางแบริ่งเป็นจุด2จุดที่สร้างเส้นตรงตำแหน่งที่วางพัดลมตำแหน่งที่วางบูชตำแหน่งที่วางเฟืองตำแหน่งที่วางผู้เล่ตรงนั้นเอามาวัดดูที่ว่ามันอยู่บนเส้นตรงทำไมถ้าไม่อยู่ก็จะเกิดการส่ายและเกิดการงัดเกิดการสึกหรอที่เร็วขึ้นใช่ไหมใช่แต่เราจะเริ่มวัดดูฉะนั้นการวัดตรงนั้นอยู่ตรงไหน เราเรียกตรงนั้นว่าการวัดหาค่าความร่วมแกนร่วมแกนอยู่ตรงไหนล่ะอยู่ตรงนี้ การวัดความร่วมแกนวัดยังไงปั๊บพอคุณสั่งวัด คุณกดวัดต้ม มันยังไม่ทำอะไรเลยนะมันขึ้นมาก่อนเลยสตาร์ทที่เลข3ทำไมสตาร์ทที่เลข3เพราะ2วงแรก จะถูกสร้างเป็นเส้นตรง แล้ววงที่3จะเอามาวิเคราะห์ว่าไอ้วงที่3มันอยู่บนเส้นตรงนั้นไหม เพราะฉะนั้นวัดอย่างน้อยที่สุดต้องวัด3วง2วงได้ไหม2วงได้แค่เส้นตรงเส้นหนึ่งแค่นั้นเองนะ4วงได้ไหม5วงได้ไหมแต่มันก็มีอะไรคุณให้เลือกแต่สตาร์ทที่จุดน้อยที่สุดที่3วงคุณจะวัด4วง5วงคุณก็เลือก แต่เอาแค่นี้เอาแค่นี้ก่อน ลองดูก่อนเปิดนะครับวัด4วงปั๊บคุณก็กดโอเค
กดอะไรเข้าโปรแกรม
มันสั่งให้วัด B1
กดเลือกอะไรไอ้ที่เป็น
diameter ตัวที่1วัดที่1คือต้องไหนสมมติตัว
สัญลักษณ์ ไอ้เรื่อง ร่วมแกนโค
support อยู่ตรงนี้เป็นจุด
เลือก
สมมติเราก็ตามแบบเราก็วัดที่จุด support
กด F1 เนี่ย F1 เลือกโปรแกรม
จุดที่วางแบริ่ง ตัวนี้ตัวนี้ตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่งปั๊บบอกละว่าพร้อมวัดโอเคกดไปที่ลิงเลย
แล้วก็เลือกเลื่อนมาเลือก เลือกไอ้ลูกศรในตรงขวาล่าง
มันจะวัดวงที่1
เลื่อนโปรแกรมมาเลือก
ตัวนี้เหรอ
หลังจากนั้น มันก็จะให้สั่งให้คุณวัดวงที่2 B2 นะ B2 วัดวงที่2วงที่2อยู่ไหนวง2ก็อยู่ข้างล่าง
เมื่อคืนไปกินตับมาเพลียเลย เมื่อคืนเขาไปกินตับมา ถูกกิน
กินเตี๋ยวใช่ปะ
นะ
กินเตี๋ยวปะ
ก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวชอบ ต้มยำเริ่มไม่อร่อยอ่ะ
คืนนั้นจะกินอะไร
ต้มยำเริ่มไม่อร่อยอ่ะ
ฮะ
ต้มยำเริ่มไม่อร่อยแล้ว
เจ๊น้ำตกอ๋อน้ำตกน้ำใสอะ
ก๋วยเตี๋ยวเด็ก
ใส ฮะ
จะก๋วยเตี๋ยวเด็ก
ผมอีก ทำไมอ่ะ มีแม็กก็ล่ะ
พร้อมปั๊บ
เอ้ย
ตำแหน่ง1ตำแหน่ง2เนี่ยดูที่แบบนะแบบจะบอกว่าตำแหน่งไหนวางแบริ่งมากว่าตำแหน่งไหนเป็นจุดวัดตำแหน่งไหนที่วางเฟืองตำแหน่งที่วางผู้เล่ตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งที่จะมาดูว่ามันร่วมแกนกันไหม
ไม่มีชื่อ
นะในเพลาแต่ละมันขึ้นอยู่กับแบบฉะนั้นตำแหน่งไหนคุณก็ดูที่ Z Z มันจะมีค่าของมันเห็นไหมฮะ หลังจากนั้นจะสั่งให้วัด M M ก็เป็น shearing แต่เป็นวงที่3
อันนี้คือให้มันร่วมแกนกันเฉยๆอันนี้เป็นการวัดแบบร่วมแกน ว่ามันคดโค้งหรือเปล่า สี่วงก็ได้ก็แล้วแต่สามอย่างน้อย สามวงก็ดี
มีคนหวังเราจะรู้
อย่างน้อยต้องเป็นสามวงมาบนกลางล่าง วัดไอเนี่ยอะไรนะ เพาว่ามันคดงอหรือเปล่า
มันสายไปปรับ CX CY X Y ได้ไหมตอนนี้ ไม่ได้เพราะ ข้อมูลมันเก็บ1กับ2ไว้แล้ว ถ้าคุณไปปรับก็คือคุณย้ายงานใช่ไหมฮะเครื่องไม่รู้คุณย้ายไปไหน วัด M4 แล้วตั้งไว้กี่วง 4 วง มันก็ยังไม่วิเคราะห์จนกว่าคุณจะวัดครบ4วง
เชี่ยนี่ อันเนี้ยที่เรา เขียนแรกอ่ะมันเป็นการวัดแบบระนาบเว้ย
หึ
เป็นการวัดแบบระนาบ
อันไหน
อันเนี้ย อันแรกที่เขียนอ่ะ
ตอนแรกนะ
centering อ่ะ แล้วมันก็ต้องไปวัดแบบ LY LX อีกปรับสีดำอ่ะปรับอะไรนะ
พอครบ 4 วงปั๊บเครื่องก็จะเขียนวงกลมเลยวงที่ 1 ข้างบนใช่ไหมฮะวงที่2ข้างล่างวงที่3วงที่4แล้วก็ลากเส้นระหว่างวง1กับวง4วง1กับวง2ก็วงบนกับวงล่างก่อนแล้วเสร็จแล้วมันก็จะโยงเส้นระหว่างวงบนกับวงล่างไล่มาเลยว่าแกนมันคดไปเท่าไหร่คดไปเท่านี้ปั๊บก็จะบอกทันทีว่าถ้าคราวนี้ต้องสร้างวงกลมล้อมรอบ
อ่ะอันนั้นไม่ ไม่ใช่การตั้งเครื่องเหรอ
จะได้ diameter ออกมาเท่าไหร่1วง2วง3วง4วงเห็นไหมฮะ
โอ้โหเบี้ยว
วงมันจะหนีไปเลยเสีย นี่มันมีปัญหาก็คือผมไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรบางทีไม่น่าจะเบี้ยวขนาดนี้อาจจะขึ้นไปผมไม่ว่าตัวนี้มันกระแทกอะไรหรือเปล่า
เครื่องมันพัง
นะโดยหลักการก็อย่างนี้มันไม่ถึงขนาดนี้หรอก
200
เจ้าวงที่3มันหนีออกไปเลย
เนี่ยมันเบี้ยว
ซึ่งมันไม่น่าใช่มันน่าจะมีตัวอะไรที่กระแทกแล้วงานมันเบี้ยวไป
น่าจะประมาณ สองบินได้
นะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุแล้วมันจะไม่แสดงออกมานะนี่คือหลักการเฉยๆเดี๋ยวเวลาวัดเราลองวัดดู
อาจารย์
นะครับนี่คือการวัดความร่วมแกน
ทำเรื่องแก
แต่วันนี้ยังไม่คุณทำอะไรก่อนคุณจะต้องเดี๋ยวคุณก่อนที่เครื่องมันจะไปอีก ให้แบ่งกลุ่มกลุ่มหนึ่งสองห้องนี้มีกี่คน
27
เท่าไหร่นะ
27
เอา3หาร9 9 3 27กลุ่มละ9 9 9ทำคนละ20นาที20นาทีให้หัดตั้ง centering position หัดตั้ง centering position ให้ได้ก่อน พอคุณตั้ง centering position ได้ตอนนี้คุณก็จะเริ่มวัดงานได้วัดความคมอันดับแรกเอาแค่นั้นหัดตั้ง centering position กับวัดความคมให้ได้ก่อนคุณวัดความคมได้คุณจะวัดต่างอื่นได้แล้วแต่ถ้าคุณวัดความคมไม่ได้ตั้ง centering position ไม่ได้คุณก็วัดอะไรไม่ได้ ดังนั้นใน20นาทีที่แบ่งกลุ่มละ9 9 9นั้น ทำตรงนี้ก่อนก่อนที่เครื่องจะดับ ถ้าดับแล้วปิดทิ้งไว้ประมาณสัก15นาทีแล้วจะได้เปิดใหม่ได้ เพราะมีปัญหาตรงนี้เดี๋ยวกำลังขึ้นไปเปลี่ยนให้อาจารย์30นาทีมาเปลี่ยนโอเคนะฮะมีใครจะถามตรงไหนบ้าง อย่าลืมนะครับเวลาที่ตั้ง centering position เราเพียงแค่น้ำหนักงานที่เฉยที่วางลงมาจะไม่ใช่ อย่าหมุน มันก็จะสะบัดแล้วเหวี่ยงทันทีเราไม่ได้จับงานยึดแน่นนะครับฉะนั้นหมุนเบาๆหมุนแค่โยกไป
แล้วเราปรับ เราจะรู้ได้ไงว่ามัน
โยกมา
อยู่ในระนาบ
นั่นนี่เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
นะครับ แล้วก็
ระนาบอะ
ระนาบ
ไม่
ระนาบเอ็ก
ตั้งตัวนี้ดูให้
แล้วน่า
เขาให้เราวัดความกลมก่อน
ดีด้วยว่ามันชนหรือยัง
เอ็กวายฮะ
ระนาบเดี๋ยวค่อยนั่นเขาบอกให้แค่วัดความกลมไม่เหรอ
นะครับถ้ามันชนแล้วก็พอไม่ใช่ยันจนกระทั่ง
ไม่แล้วมันขึ้น
มันคือตัว
อยู่ตรงนี้แล้วก็บอกอาจารย์ไม่ขยับแล้วเพราะผมยันตั้งนานแล้วนะครับดูให้ดีนะ
อยู่กับไอ้นี่ไหมระนาบถ้าสมมติว่าเราวางเอียงเนี่ยเราจะวัดได้อยู่
ใช่นะอันนั้นอันนั้น
มี
มีอะไรให้
เรื่องหนึ่ง
เยอะเยอะ
ถามทุก
ฮะ
ทำไม
อันนั้นเรื่องหนึ่ง
ครั้งที่เปิด centering position ตรงนี้ออก
ที่อยู่ตรง เฉียงเนี่ย
อัน
อืม
เลิกใช้สัก10 นาทีเพราะถ้าเกิดใครไปกระแทกปลายงอ
นั้นก็เรื่องหนึ่งอันนั้นนะเขายังไม่สอนเราบ้างไง
เออ
เสร็จเลยตั้งไม่ได้แล้วนะฮะ
ใช่
ปรับไหมอ่ะ
ฉะนั้นห้ามเหมือนใครเปิด
อันนี้เขาสอนวัดความกลมด้วย
ปรับไม่ไป
ตัวนี้แล้วก็เอาวาง
ฐานอยู่
เครื่องกลึง
ทิ้งไว้เด็ดขาด
สี่จับปะ
ไม่รู้จะเช็คยังไง
ยกเว้นตอนตั้ง
มันแพงเหมือนกันนะ
นะครับ
ว่า
มีใครจะถามอะไรบ้าง แบ่งกลุ่มเลยแบ่งเองได้ไหม
อืม
ได
ว่า
แบ่งกลุ่มละ
้
เราวางอยู่บน
9เอาไปยืนหน้าเครื่อง
หาเพื่อน 8 คน
ระนาบที่มันเรียบแล้วอ่ะเราจะรู้ได้ไง
ไปยืนหน้าเครื่องจะรู้ว่ากลุ่มละ9คน
มันแบบ
ไปไง
เวลาเราวัดออกมาถ้ามันมีผลกับไอ้ตัวระนาบใช่ปะงานมันก็จะออกมาไม่คม
หาเพื่อน8 คนครับ
ถ้าเอียงนะ
กดได้
วงมันจะใหญ่ขึ้นแค่นั้นเอง
มันจะอะไรนะ
มันจะใหญ่ขึ้น
ยืนหน้าเครื่อง9คนแล้วไปยืนแล้วนะเครื่องจะได้รู้กลุ่มไหน9คน